ร้อนระอุ ตงตงโดนเละ สาวคนคุยร่วมวงขยี้ เผยนิสัยแท้จริงแก้ไม่หาย เรียกว่าทำเอาโลกโซเชียลร้อนฉ่าค่ะ เพราะล่าสุดคุณพ่อสมรักคำสิงห์ คุณพ่อของสาวเบสคำสิงห์ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นการเลิกรา ระหว่างลูกสาวกับหนุ่มตงตงกฤษกร ที่ต้นสายปลายเหตุเกิดจากการนอกใจ โดยสมรักเห็นช็อตที่ตงตงง้างมือจะตบเบส แต่ก็ห้ามไว้ทัน ซึ่งหลังจากที่สมรักได้ให้สัมภาษณ์โลกโซเชียลก็บอกเลยว่าลุกเป็นไฟ มีทั้งให้กำลังใจเบสและสมรัก คนเป็นพ่อเจอแบบนี้ใครจะยอม และที่เป็นประเด็นร้อนอีกครั้งนะคะ เมื่อมีสาวคนหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ว่าแล้วสันดานแก้ไม่ได้หรอก ทำใจเขาเป็นมาตั้งนานแล้ว หล่อแค่หน้า ซึ่งเธอคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนเก่าของตงตงนะคะ แต่เป็นเพียงคนคุยเท่านั้น โดยเธอยังบอกในคอมเมนต์อีกด้วยว่า หล่อแต่แบบเรี่ยราดไม่ไหว งานนี้เราก็คงต้องรอดูแล้วล่ะค่ะ ว่าทางหนุ่มตงตงจะออกมาพูดว่ายังไงบ้าง